เฮ้ยเออเออเออเขาแก้ bug ยังที่นาฮิตะมันจะลอยไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ มันต้องใช้เซียว
แล้วแปะไม่ตรงอ่ะเออนี่นี่ได้ละได้ละ
แป๊บนึงอุ้ย
บึ้ม <laughs> น้องจม
มันไม่ผลักอ่ะ
น้องจมอ่ะ
มันต้องคนเน็ตไม่ดีด้วยเปล่า
น้อง อ่าโอเคเยี่ยม
ไป
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไป
เดี๋ยวมันต้องอยู่ที่สุเมรุ ปิ้ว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 
อ่ะลอง
<chuckles>
Star Wars บัตร
มาเป็น
Genshin วะ
<chuckles>
มันต้องทำกับคนที่มันผลักได้เว้ยมันจะมีอยู่แบบช่วงหนึ่งที่แบบเข้าเข้ามา
จีนเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นจีนไหม
โอ้โฮ เสาปักเลย <chuckles>
เขาก็เนี่ยเขาก็
ใช่
เอาเสาปักใส่เลย
กระโดด
สภาพ
<chuckles>
เป็นคอนเทนต์ที่ดูใหญ่
เหนื่อยดิ ไม่รู้วิธีทำ
นี่ไงตบน้องที่เปิดน้องจะไป
ก็จะ
เฮ้ย
เออลงไป
ล่วงเลย
อ๋อเจอแล้วเขาบอกว่าให้กดกระโดดตอนน้องนั่งชิงช้าแบบทีๆแล้วก็ให้เซียวตบเลยในในคลิปเขาบอกว่าเอ่อจุดที่จะเล่นคือกดกระโดดแล้วลงน้ำรอจนน้องนั่งชิงช้าแล้วกดกระโดด
เนี่ย
อ๋อ
ถ้าตัวนิ่งแสดงว่าได้
มันต้องลงน้ำด้วย
ฮะ
ถ้าตัวนิ่งแสดงว่าได้ตรงไหนวะที่เขากระโดดแล้วลงน้ำ
ก็ตรงสะพานเมืองแรกนั่นแหละได้
ก็ตรงสะพานมอนแทกก็ได้
อืมก็ไปตรงนั้น
แสดงว่าต้องกดกระโดดแล้วแบบแบบนั้นอะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวยืนรอเอ้ยเดี๋ยวนั่งรอมา
ใต้น้ำมันมืดจังเลย
หน้ามืดตามัว
ตัวร้อนเป็นไข้
หนาวก็ทิปฟรี
เขาไม่ได้จ่ายเทสไก่เทส
เอ้ยเออกดกระโดดได้เออกดกระโดดได้จริงด้วย
เห็นไหมล่ะ
เออโอเค
เซียวมาเร็วเซียว
ไงไง
เขาไม่เห็นน่ะ
ตรงตรงที่เขายืนตรงที่เขายืน
เขาไม่เห็นตัวอะ
เนี่ยไปปักเสาฟังเขาไงเนี่ยดูอะ
ตรงนี้เหรอ
ขอโทษเลยเวลาเอาสาวออกแบบ
ตรงไหนอะเราเราต้องกด skill E ตอนอยู่ตอนอยู่พื้นหรือว่าเราต้องกระโดดแล้วค่อยกด E ดี
อ๋อเขาบอกว่าให้เพื่อนผลักปอลอคนผลักจะไม่เห็นว่าลอย
อ้าว
ไม่เป็นไรดูในไลน์ได้ไงเออดูในไลน์ได้แต่เขา
โอเคเมื่อกี้ถูกต้องแล้ว
ไม่ได้เปิดไลฟ์
ไม่ ย้อนหลังเราก็ได้คอนเทนต์คุณภาพอยู่แล้วเราอะ
บินไม่ขึ้น
ยืนสักทีสิเขาร้อง
วางด้วยความอบอุ่นสายตาคาดขวางและกดดันมาแล้วมาแล้ว
นับถึงต้นหนึ่ง อ่ะ
ฉันจะกดไง
กดกระโดดนะอ่ะกดละอ่ะไป
ไปปะ
มันไม่ลอยมันตก
เฮ้ย
ไปไปแล้ว
น้ำอ่ะ
อ้าวหายไปแล้ว
ฉันมองไม่เห็นน่ะ
มันไม่ลอยแต่มันตกน้ำอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เห็นแอนิเมชันตอนว่ายตอนตกลงไปจากบุคคลที่สามคือว้ามหายไปเลยแล้วตกลงน้ำ
แต่ว่าคือเมื่อกี้ผลักแล้วคือพี่ต้องปล่อยปล่อยคีย์บอร์ดใช่ไหม
ผลักแล้วอาจจะกระโดดต่อหรือเปล่าเดี๋ยวนะ
ก็
น่า
ขอไอ
เมื่อกี้กด spacebar รัวๆเลย
อาจจะกดอาจจะกดกระโดดต่อ
ลอยได้ทุกตัวเราชนะเราสถานะไอดอลไอดอลคืออะไรวะ
ลอยยังไงวะ เราต้องทำให้ได้อ่ะ
หนึ่งทีแล้วน้องก็จะค่อยๆขยับออกไปเอง
อ๋อเอามาพร้อม
ไปปะ สองสาม
นี่ไง
โอเค
อู้
เขาจะเห็นคนเดียวเรามองไม่เห็น
ดูในไลฟ์ดิดูในไลฟ์
ใช่แล้วก็มองเห็นไม่ได้เปิดไลฟ์ก็บอกอยู่
เออ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ
มัน้ไป
น
ดูอยู่เปล่าดูอยู่เปล่า
นะแต่มันไปแบบ
ไปมาก
มันไปเอื่อยๆอ่ะมันมันมันควรจะไปแบบเร็วๆแบบคลิปเขาสิ
โดดูอยู่เปล่าโด
เราไม่มีตัวผลักอะเธอเราเอาตัวอะไรผลักเธอได้บ้างวะ
ชอบอ่ะสวยอ่ะเพลินน่ะเอ้ยทำได้ทุกคนเอ้ยมีคอนเทนต์แล้วเอาละแกเห็นพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เออ อยู่ที่เดิม
อ่านี่ต้องมาดูในไลฟ์นี่
อยู่ที่เดิม อยู่อยู่ที่เดิมนะแต่ว่าตัวกับชิงช้าไม่ไม่ไปทิศทางเดียวกัน
แต่มันแค่ไม่ได้บินขึ้นไปสูงแค่นั้นเองเออ
มาแล้วอ่ะเธอกดกระโดดยัง
เอ้า เอา
เออ
ตกแล้วน้องลงชิงช้า
หนึ่งสอง
Two thousand years later.
หนึ่ง สองสาม
เหมือนจะไม่โดนหรือเปล่า
อันนี้เร็วอ่ะอันนี้เร็วอันนี้จะได้อันนี้จะได้เลย
หรือโดน แสดงว่าลมเซียวแรงมาก
มันแมนมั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 นแมนโอ้เอ้ยร้อยร้อยร้อย
หายไปละ
หายไปแล้ว
ร้อย
สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นแล้ว
แรง
ไม่เห็นละ
เออลมเซียวมันแรงขอโทษลมพายุมันไม่แรง
แล้วมันจะไม่ตายเหรอ
พายุแรงไม่พอ
อุ้ยดูดิ
<chuckles>
อุ้ย จะสูงถึงเขาไหม
แล้วสนุกเขาเลย
ดูในไลฟ์ดูในไลฟ์อยากเห็นดูในไลฟ์ดู
เดี๋ยวเราต้องกด
จะถึงภูเขาแล้ว
เราต้องชาร์จลมมาก่อนแน่เลย
อืมดูดิโอ้โหมันเล่นกันอย่างนี้นี่เอง
ชาร์จยาก สายุมันสายุสายุมันชาร์จยาก
โอ้โห
เอานางเอานางละอ่ะเราช้าๆก็ได้ไม่เป็นไร
หนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวล่วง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 
อุ้ยสูงอ่ะ อุ้ยบักบักโคตรเทพ
<laughs>
ไหน
เลยโอ้คอนเทนต์ตุนภาพครับวันนี้ thank you
แป๊บนึง หนึ่งสองสาม
แหม
โดนไหมเนี่ย
น
ไม่โดน
ก็
ไม่ได้ไม่ไปทำทำกด
จับไม่ได้
E ปกติอะไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ยมันสูงขึ้นเรื่อย
กด E ปกติก็ได้
หนึ่งสองสาม
ๆเอ้ยดูในไลฟ์อยู่เปล่ามันสูงสุด map ไปแล้วอะตอนเนี้ย
ไปละ ค่อยๆไป
โชคดีนะ
<chuckles> มันไปแบบช้ามากอะแบบค่อยๆเลื่อนอะ <laughs>
เอ้ย
พายุลมเบาขอโทษ
อุ้ยมันหลุด map ไปเลย น้องกำลังดิ่งพระสุภา
พายุรุนแรงกว่าพวกมัน
เออค่อยไปค่อยๆไปงี้ก็ดีเหมือนกันนะซึมซับบรรยากาศมากเลย
ตอนนี้น้องกำลังดิ่งพระสุภา
สโลไลท์สโลไลท์
ตอนนี้น้องกำลังดิ่งพระสุพระสุธาอยากรู้เหมือนกันว่าน้องจะตาย
สโลไลฟ์จริง
เนี่ยอันนี้มันพุ่งไม่ได้ละ
ไหมลงพื้นนะ ดูดิตายปะ
ไม่น่าได้นะ มันต้องเป็นตัวผลักอะ
โบ๊ะ ตายวะ
คือโค้ชผักหรือเปล่าวะเนี่ยทดสอบผักทิมมี่ดิ
ไม่ได้
ทิมมี่ลมเย็นมาก
เฮ้ยน้องตายว่ะเออวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูเด้อไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะฮะผมลากันไปด้วยภาพช็อตกีฬามันๆที่น้องนาฮิตะกำลังลอยฟ้านะฮะ